สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมงสุบอนพอๆกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง จักไผมาห้องน้องแคทแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยได้ยินแต่เสียง มาห้องกุกกุอักอยู่ หากอาบน้ำแล้วหมดเขาในห้องผมได้ยินแต่เสียงห้อง
กูเห็นแต่บ่ไปบ่อาบสับแล้ว
เอ้า มายังแต่เช้าแต่เสียวแท้
ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องยามมื้อเช้าอันแลก็มาบอกข่าวดีน้องแคทพี่น้อง
เอ้า พี่น้อง มีข่าวดีเซยอีกตื่นมาค่ะได้ยินก็ข่าวด
เอาตื่นมาก็เจอข่าวดีแล้วว่าผู้ใดสิเจอข่าวบ่ดีเนาะ
ี
มึงสาวแคทก็มาจ้าเอเพราะว่าหน้าก็บ่ทันได้สวยนะบ่ทันได้อาบบ่ตาย
คือเก่างามคือเก่า
เห็นอะไรก็งามบ่
เอ้าไปไสเมื่อคืนนี่เห็นอยู่ในไลฟ์สดเขา
กับโก้แม่นบ่
เออ
ไปอันแสงเดือน
มีมีอีหลีติ เอ้า
เล่นหากอันเล่นบ่ฮอดสี่หาทุ่มเขาก็ไล่ปิดมันคนหลายโพด
ติ อืม
คนหลายหลาย
ไผสิบ่หลายเนาะไผสิบ่อยากไปเว้าดนๆมีเทื่อ
ก็เลย กำลังซื้อเบียร์กำลังซื้ออิหยังม่วนเขานะ
ปะว่าปะว่าไปเที่ยวงานสิสละโสดแล้วไปเที่ยวงานพี่น้องเอ้ยหนีไปเที่ยว <laughs> หนีไปเที่ยววงดนตรีเขาไล่ปิด
งานอันประจำปีเขาเนาะทุกปี
งานประจำปีอันพระธาตุอันละหาโคกพี่น้องพระธาตุอุโมงค์ละหาโคก
แม่น ก็เลยไปไหลปิด
เฮาหากอาบน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยได้ยินเสียงห้องแว่วๆอ้าวว่ะเสียงไผน้อว่ะ
มาบอกข่าวดีน้องแคท ไปผูกแขนเด้อเฒ่า
ปะว่ามาบอกข่าวดี มื้อใดบอกไว้ผูกแขนหรือบอกบอกมันสุดใด
บอกเบิร์ดบ่ทันได้เว้าสุด
เออคันว่าบอกว่าไปผูกแขนคือรอไว้ผูกแขนอย่างเดียวใด
อัน ผูกแขนตอนเช้าวันศุกร์แฮมสามค่ำ
ตอนเช้าวันศุกร์มื้อนี้ก็วันพุธเนาะ
ยังอีกสองมื้อสองมื้อ
อืม พี่น้อง
แล้วก็
ไวๆนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ บอกผัวมึงนำ ไปเฮ็ดกินนำกัน
บอกบอกใครพร้อม
ตอนแรกมันไปหัดไปไปสองคนก็ได้
ตอนแรกวันพฤหัสตอนแรกวันพฤหัสนะเฮ็ดกิน
เออ เออ บ่ชองหั่น
ตอนเช้าวันศุกร์นะผูกแขน
เออ
ก็บ่เช้าวันใดติเนาะเผื่อเขาเจ้าวันนั้น
เอาเผื่อเขาเจ้ามาก็เจ็ดแปดเก้าโมงเด้
อืมเผื่อเขาเจ้ามา พี่น้องรอเบิ่งหน้าเจ้าบ่าวพี่น้องเอ้ยบานนี่ พี่น้องยังบ่ทันได้เคยเห็นจักเทื่อหน้าเจ้าบ่าวนะ แล้วก็เคยเห็นแล้วก็มีได
เคยเห็นหั่นแหละนำอันนั้นเด้เจใส่เด้
อยู่ในนั่นเด้ที่สาวจ้อยคุยนำนั่น กับในช่องเจไซเดกนะพี่น้องเมื่อวานนี่ก็สาวจ้อยสิงาบ อันน่ะสวาไปกิน <laughs> เอ้าอันหากว่าตะกี้หากว่า เดือนสี่
มันกะ ก่อนก็มีแล้วเนาะไผสิว่าเอาให้ได้
นานพี่น้องเอ้ยมิตรตะกี้นะซุมเฮานะมิตรแต่ว่าให้ป้าว่าว่ะ ขายบ่ออก
เจ้าขายมาหลายปีแล้วไผก็ว่า
เจ้าเจ้าขายมาหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยมีไผก็เว้าให้ว่าป้าว่าน่ะขายบ่ออกว่าซั่น
ซ่องได้ก็มีแต่เจ้าขายแต่ปะว่าบัด
บัดป้าว่าขายออกแล้วแหน่บาดนี้บ่มีคนเลาะบ้านซ้ำเนาะ
บ่มีคนเลาะแล้ว
ตะกี้ยังว่าป้าว่ายังหนูคันแม่นหนูแนนอยู่ก็แห้วอีกหนูแนนบ่มีหมู่เลาะบ้าน
หนูแนนแชตอันโทรมาวานนี่เด้ก็ว่าเราอยากขายบัดเฮาเมื่อเฮาสิเลาะกับไผ
อ่า <laughs>
เอ้าอะกูมีผัวก็เลาะได้คือเก่าหั้นแหล้ว
เออ ผัวกูแฮ่งมักเลาะอยู่
เออ
อืมวันศุกร์เนาะพี่น้องเอ้ย ป้าว่ามีข่าวดี
ส่วนยัง
อืม
เบิ่งจักสิส่วนหยังได้เบิ่งคนก็บ่คือบ่ปานใด
คันเราไปน่ะชวนข้อยแหน่เด้อ พี่น้องเอ้ยตื่นมาผัดได้รับข่าวดีโลด
หับข่าวดีหับข่าวสิเสียเงินนำตรีผู้แขนเจ้า
เนาะเสียเงินเสียเงินกา สิขายเป็ดขายไก่ในคอกหั้นแหละป้าว่าเอ้ยผูกแขนก็ได้
แล้วแต่แล้วเฮามาบอกนะขายหยังก็บอก
เป็ดก็โตห้าร้อยพู้น <laughs> เอาหยังมาเฮ็ดกินน่ะ
ปลากับเป็ด
เป็ดอีกแล้วโอ้ยเนาะ
ปลานั่น
ปลานิลบ่
อืม คัน มันงานหมั้นว่าง่ายๆกันเนาะมันงานน้อย
สิ งานหมั้นพี่น้อง คันเว้าเว้าง่ายๆก็ทางบ้านเราน่ะขอสู่ขอส่ง ยังบ่รู้มื้อแต่งดอกคือเรานี่แหละพี่น้องเอ้ย เราก็ขอสู่คือกัน หมั้นไว้
มื้อแต่งก็จักยามใดเนาะ
หมั้นไว้แล้วก็มาอยู่นำกัน งานแต่งน่ะยังบ่เว้าถึงดอก จักยามใดน้องแคทคือกันยังบ่ทันได้เว้าถึง จักยามใด พู้นแหละจักว่าสิไว้แต่งพร้อมป้าว่าโหก็บ่จักแหละเนาะ
แม่นเอาเอาไปแต่งปีเดียวกันพู้นแหละจักยามใด
อืมมันจั่งบ่เปลืองซี้นเนาะกินงานนั้นงานนี้อืม
งานนั้นงานแล้วก็ กินกันงานนั้นงานนี้แล้วก็จบ
อืม เราน่ะยังอยู่บ้านนามุงเด้พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้ออกบ้านโนนสูง
ก็มาหาเพิ่นอยู่นี่เนาะคันสิออกวันโนนสูงเพิ่นสิได้ย่างออก
น้องชายเอารถไปโรงเรียนบ่
ก็เลยมาลัดอยู่พี่อืม
น้องชายเอารถไปโรงเรียน
คันซั้นเราสิได้เมื่อแล้วได้สะเทา
เอ้าเมื่อวานนี้ไปฮอดไสแหน่ซะ
ไปฮอดไสก็ฮอดแต่แถวนี้แหละคุ้นเคยเขาซะโจยเขาอันอายิกเขาซุย
อืมบ่ สิไปไสต่อซะมื้อนี้
ลงนะพ่อ
ไปหยัง
ไปไปเล่นดอน
มื้อนี้ใด เอ้า
ไปไหม
ไปเล่นดอนว่าซั่นพี่น้องเป็นตาอยากไปนำแท้เนาะ
ไปไหมคะ
ไปหาหยังเอาเว้ากันก่อน <laughs> บ่แหล้วไปเล่นมันก็ต้องมีแนวได้แหละ
ไปลิ้นค่ะ แนวใดพี่ช้างเฮาสิมีพี่ช้างอยู่ในห้านมีแต่มาขุงแล้วอยู่ดอน
บ่แหล้วกระปงกระแป้งมันน่ะเดะ <laughs>
สิให้มือเจ้าสาวไปจกกับแป้งเป็นด้วยหรือ
โอ้ย
มันบ่มีเฮ้ยกับแป้งทางนั้นนะมันบ่มี
ฮะ ปีนี้คือยังบ่มีไผมาขายกระแป้งเนาะ
อือมันบ่มีกับแป้งปีนี้นะกูลงไปเยื่องเทื่อหนึ่งแล้วมันยังบ่มี
อืม อืม
มันเป็นอย่างจริงคือบ่มีกับแป้ง
ขอส่งพี่น้องเอ้ย ต่างคนต่างบ่มีเนาะ ก็ อยากเห็นอะไรแหละมากต่างคนต่างบ่มีเนาะ
ต่างคนต่างบ่มีกะมันอันน่ะเนาะพี่น้องกะมันมักมันอยากได้เนาะ
อืม มันมักมันอยากได้ก็เอาเท่านั้นแหละตัว เนาะพี่น้อง
เรื่องของมันนี่ไผสิไปหามกันได้เอ
อืม้
ยสิบ่แม่นสิว่าถ้ามีพร้อมแต่งมันได้สิได้ผัวนำบ้านเขาซะ
นั่นเพราะว่าแห่งยันบ่ได้ผัวอยู่
คอยแฮงย่ำบ่ได้ผัวอยู่พี่น้องเอ้ยเขามาขอก็ดีส่ำใดแหละ
แห่งโค แห่งโควิดเข้ามาอยู่ <laughs> ผู้ชายอึดพี่น้องเอ้ยคุมื้อนี้เว้านัวหัวม่วนได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าเพิ่นสละโสดล่ะพี่น้อง บ่บ่บ่คิดบ่ฝันว่าตื่นมาสิมีข่าวดี
ว่า
เพราะว่าเราเคยเว้าให้ป้าว่าเด้ว่า จักยามใดสิเอ้าสาวจ้อยสิบ่ได้เสียเบี้ยให้ป้าว่าบ่ซั่น <laughs>
เฮาแล้วสิได้เสีย
เอ้าเฮาว่าเฮาว่าคันเขามาขอโตเต็งสิเสียให้ล้านหนึ่งโลดเฮาว่า <laughs>
คันนั้นคันเขามาขอน่ะโตเสียคันเขาบ่ขอน่ะเต็งสิเสีย
เพิ่นว่าบ่ เพิ่นว่าบ่อืม
มันก็เว้าสลาดคือหยังนี่
เอ้า สิได้กินเบียร์ป้าว่าแหละพี่น้องเอ้ยหากเฮาน่ะบ่ได้กินดอกพี่น้องเฮากินบ่ได้
เอ้าใครกินได้ก็กินเนาะ
เฮาสิเฮ้ยเฮายังคิดหาแนวกินบ่พออยู่เด้อป้าว่า ข้อยเว้ากับเจ้ามื้อนั้นเด้ว่าคันเจ้ามาขอแหละ
อิหยัง
เจ้าต้องเสียแนวกินให้ข้อยเอ้า
อ้าว ก็เว้ากันเลยเด้คันอยากกินหยังกับผูกแขนใบสีม่วงก็ได้เว้ากันเลย
ป้าว่าว่า ฝากถึงอัน เอฟ ซี ป้าว่าเนาะอืม เพิ่นสิมีข่าวดีแหละผู้ใดสิซอยก็ซอยเพิ่นเด้อพี่น้อง
ปื๊ด
เพิ่นสิสละโสดแล้วได้ บัดนี้ต่อไปก็ก็สิบ่ค่อยเห็นเพิ่นอยู่ในหน้ากล้องนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็มีครอบ
ใส่ใส่ชีวิตคู่แล้วก็ไปตาม
แม่นเพิ่นก็
ยถากรรมชีวิตคู่
เพิ่นก็มีครอบครัวแล้วเพิ่นก็สิมาเข้ากล้องนำเฮาตลอดบ่ได้เด้บัดนี้เพิ่นก็ไปของเพิ่นแหละไปหาอยู่หากินไปกับลูกกับผัวแหล้วเนาะพี่น้อง บ่แม่นสิว่าของคุมื้อนี่แหละโสดหั้นนะอยากไปเข้ากล้องคนใดก็ไปอยาก
แม่นกล้องไผกับข่อยกับโผได้ตลอดบัดถ้าข่อยมีครอบครัวแล้วก็สิโผยากแล้วบัด
โผยากพี่น้องเอ้ยก็เบิ่งเบิ่งเอาซะพี่น้องเอ้ย ปก็บ่ว่าดอกสิบ่เห็นโดนๆหั้นนะโดนๆจั่งสิเห็นสิมาให้เพิ่นเข้านำตลอดมันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็มีครอบมีครัวเนาะ เฮาก็ จักหน่อยว่าสิถามหาคือบ่เห็นป้าว่าเนาะสิว่าป้าว่าสละโสดมีสามีแล้วพี่น้องเอ้ย
จ้าข่อยสิเอาครัวอะไร
ในในเร็วๆนี้ พาโธ่พี่น้อง รอเบิ่งมื้ออัน
รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ติดตามมื้ออันมื้องานพี่น้องหน้าเจ้าบ่าวสิหล่อสิเหลาส่ำใด ถ้าหล่อเหลานี่บอกว่าสาวจ้อยญาติไปคาบแท้ๆ
โอ้ ก็สำคัญกับปลาวาฬนี่แหละเนาะผู้ใดสิไปเอาหรอก
ปะ บ่ว่าบ่ว่าเตรียมกินแห้วรถซะจ่อยสิฆ่าผัวปะว่าไป
ให้ให้มันกินก่อนให้มันชิมก่อน
ให้มันให้ซะจ่อยซิมก่อนปะว่าว่ะ อื้อหือ วันศุกร์บ่ก่อนบุญบ้านเนาะ
อืม
จะคำเกาะสาม
ใช่
คือบ่เอาพร้อมบุญบ้านว่าซั่น
อันแล้วท่านก็กินซีดนั่น
ท่านอยากกินซีนบุญบ้านท่านอยากกินซีนอันนี้
เออ ก็สละมุนแล้ววะ
อืม เนาะ
หน่อยก็กินช่องเถื่อก็กินแหละเฮ้ย
มันก็ได้กินสองเถื่อ เออ เนาะ
เจ้าของไปเด้อเห็ดกินเด้อ
เออ มื้อนี้สิไปดอนวัดติวัดติ
เจ้าไปหาข่อยหรอวะ
เจ้าบ่ได้หาข่อยหรอว่า
เว้าอยู่นี่เด้บ่ได้ยินติ
บ่ได้
อ่ะ
อันแล้ว
ถ้าเจ้ามาหากันสองคนเจ้ามาหาข่อย
เอา เอา
ลานเคยก็เว้าไปอีกแล้วว่าก็เว้าอยู่นี่เด้ไปเฮ็ดกินเด้อเจ้านะก็ยัง
ปะว่านะเป็นเป็นปะว่านะเป็นในนามแม่เฒ่าเด้อพี่น้องเอ้ยแม่เฒ่าบอกไข่
นั่นนะ เดี๋ยวมาบอกกันสองคน
แม่แม่เฒ่าบอกไข่คันคันเอื้อยปะว่านะเป็นเป็นอันเป็นเมียน้อยบอกไข่ <laughs> ซุเพิ่นเว่าหยอกกัน <laughs> เมียน้อยเมียใหญ่ <laughs> เอื้อยปะว่าผู้อยู่อัน อันนั้นนะ
ผู้อยู่
ผู้ทำงานอยู่ไทยพู้น
ทำงาน มีลูกแล้ว
เพิ่นมีลูกแล้วนะกะ ปะว่าก็อยู่กับแม่
ขางัวป่ะ
กับอื้อขางัวบ่ว่าซั่น
เอา
งานแต่งยังกินค่ะ
โอ
เอ้อ
ย
สิให้ข้อยเอาเงินมาแต่ไสไปซื้องัวตัวละหมื่นละหมื่นค่
งัวงัวในคอก
อืม
ะ
เด้
เจ้าว่า เอฟ ซี ใจดีฝากเจือจานมาให้ซื้องัวสาธุนะแม่เนาะ
ว้าวก็สาธุนะแม่ข่อยสิได้อัน
งัวในคอกเสร็จแล้วแหละ
เอา
เอางัวอยู่คอกไสมีข่อยบ่มีงัว
อืม
แล้ว
งัวก็ขายเห็นเฮือนเบิดแหละ
อืม
จะจะไปหาหลักเขา
คันบ่ขายเห็นเฮือนก็บ่มีเฮือนอยู่เนาะ เฮ็ดแนวใดแหละ
หันก็ยังบ่ได้แล้วยังอยู่แบบห่างๆอยู่เนาะ
อืม
เจ้าเอาไปหลักเอาอย่า
เอาแล้ว
เอา <laughs> แนะนำกันเลยพี่น้อง
มาสร้างให้วายเลยบัด
สิเฮ็ดได้งานมงคล
มันสิบ่ได้เอาผัวมันสิได้เข้าคุกแทนนะคะ
อ๋
<laughs>
เนี่ย
อยืมก้อนมาเลยยืมเจ้าของว่าพอ
โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้อง
ยืมไปเด้อวันนี้
เขาเอาแนวสะเกาหัวงอกๆโลด
เพราะว่าสละโสดพี่น้องตามนั่นแหละเขาก็สิได้อำลาพระจากไว้เพียงส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคนสบายดี
สบายดีพี่น้อง